เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปที่ถนนอักษะนะคะ
ครับ
ไปดูบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ ของกลุ่มนปชที่วันนี้เนี่ยก็คือจะแยกย้ายจะสลายตัวแล้วล่ะนะคะ หลังจากที่ชุมนุมมาเต็มที่
ครับ
2 วันเสาร์อาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศช่วงนี้ก็คงจะเป็นว่าค่อยๆทยอยกัน
อ่า ใช่
กลับบ้าน
จะมีการทิ้งทวนอะไรยังไงไหม
อ่ะเดี๋ยวคุยกับคุณ ใช่ เดี๋ยวไปดูผู้สื่อข่าวของเราคุณปรีชาเพาะพูลอยู่ที่นั่นค่ะ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับคุณวินรัตน์คุณเสถียรคุณธีระครับต้องบอกว่าบรรยากาศล่าสุดที่ถนนอักษะณขณะนี้นะครับหลังจากที่แกนนำนั้นได้มีการปราศัยตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนั้นเริ่มทยอยกลับมาและบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้ในช่วงเช้านะครับก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นทยอยกลับไปกันหมดแล้วนะครับบรรยากาศที่เห็นด้านหลังผมนะครับเป็นบรรยากาศของถนนอักษะที่มีการปักหลักการชุมนุมนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นกองขยะที่หลงเหลืออยู่นะครับส่วนบริเวณด้านข้างก็จะเป็นเต็นท์นะครับที่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของเขตทวีวัฒนากำลังเร่งเก็บอยู่นะครับและล่าสุดนั้นนะครับได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขตทวีวัฒนานะครับว่าตอนนี้ทางเขตเองก็ได้มีการประชุมนะครับที่จะมีการเตรียมการจัดสถานที่แห่งนี้ใหม่นะครับเพราะว่าณตอนนี้เองนะครับสภาพที่เห็นก็คือจะมีขยะส่วนเวที ที่มีการชุมนุมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีการเริ่มรื้อแล้วครับแต่แกนนำก็ยังคงย้ำนะครับว่าใน ช่วงเทศกาลหลังสงกรานต์ไปแล้วนะครับก็จะคงมีการปักหลักการชุมนุมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานครนะครับโดยแกนนำนั้นบอกว่าจะขอให้พี่น้องประชาชน ของกลุ่มนปชนั้นได้ร่วมกันนะครับออกมาร่วมกันชุมนุมครั้งใหญ่ที่กรุงเทพมหานครต้องบอกว่าระหว่างทางที่เข้ามาถึงแม้ว่าจะมีการรื้อเวทีไปแล้วก็ตามนะครับก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีการตรวจด่านอยู่ระหว่างถนนทั้งสองด้านนะครับมีเจ้าหน้าที่กองกำลังทหารที่อยู่บริเวณด้านหน้าด้วยและนี่คือบรรยากาศล่าสุดครับคุณธีระคุณวินรัตน์คุณเสถียรครับ
ครับขอบคุณนะครับ นี่นะฮะ
หายแล้วนะฮะ
ก็ไปหมดแล้วล่ะ หมายถึง กลุ่มคนที่มาชุมนุมนะนปชนะ
ครับ
เหลือทิ้งไว้แต่ขยะที่เราเห็น
อ่า
นะเต็มไปหมดเลย
อืม